ถึงแล้วคอนโดของผม ห้อง311ใครจะไปซื้อหวยได้นะครับอนุญาต แต่ถูกกินอย่ามาว่ากันแล้วกัน ดอกไหนเป็นดอกไหน ไม่ได้มาปีหนึ่ง เริ่ม เดี๋ยวก็รู้ห้องฝุ่นเยอะไม่เยอะ โอ้
อ๋อเขาคุมไว้
เขาคลุมมาให้แม่ผมมาครับ
อ๋อ
แม่มาคลุมแม่โดมมาเดือนที่แล้วพี่ ถึงแล้วครับคอนโดของข้าพเจ้า แตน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 
อืมอืม
ฮิฮิฮิ
อ้าวไม่มีหาย
เฮ้ยทีวีอยู่ข้างนอก
เออ
แต่พูดอย่างนี้ใจแป้วเลยเดินเข้ามาถึงเฮ้ยทีวีไปไหน ถึงแล้วครับคอนโดของผมที่นิมมาน หรือว่าบ้านหลังที่2ของผมนั่นเอง
ก็โอเคนะ
ก็สภาพไม่ได้ฝุ่นเยอะนะฮะนอนได้อยู่
ใช่
จริงเหรอ
แกแพ้นะระวัง
ใช่ผมแพ้ฝุ่นพี่ ไหนขอดูหน่อยสิเปิดมาเห็นดอยด้วยคอนโดของเราสุเทพ โอ้ยเห็นพระธาตุเลย
อือฮึ ใช่
ขอตัวไปดื่มด่ำกับบรรยากาศ เชียงใหม่ก่อนนะครับ